โรงเรียนนางแดดวังชมภูวิทยารัชมังคลาภิเษก หนึ่งในกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นผู้รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สามสิบแปด คน นักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบแปด คน ตั้งอยู่บนเนื้อที่ สามสิบสอง ไร่ สองงาน ยี่สิบสาม ตารางวา ที่ถูกโอบล้อมด้วยเทือกเขาเขียว ในพื้นที่ตำบลนางแดด อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ โรงเรียนเปิดทำการสอนในเขตพื้นที่บริการสองตำบล คือ ตำบลนางแดด และตำบลวังชมภู โรงเรียนนางแดดวังชมภูวิทยารัชมังคลาภิเษก มีระบบและกลไกการบริหารการจัดการ โดยใช้นวัตกรรม เอ็น พี ดับเบิลยู อาร์ Model นวัตกรรมดิจิทัล เพื่อพัฒนากระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้สามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนนางแดดวังชมภูวิทยารัชมังคลาภิเษก ประสบผลสำเร็จ และได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์ ดังนี้ นักเรียนพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรม ให้เป็นตัวแทนประเทศไทยในการเผยแพร่วัฒนธรรมที่ต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เช่น มาเลเซีย เกาหลีใต้ ตุรกี จีน ไต้หวัน อินโดนีเซีย และอินเดีย ได้รับรางวัลชนะเลิศ Best of the Best นวัตกรรมสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก รางวัล ไอ คิว เอ Award สถานศึกษาที่มีกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ โอ เบค คิว เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานศึกษาได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ ระยะที่ สอง จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ในระดับดีเยี่ยม โรงเรียนนางแดดวังชมภูวิทยารัชมังคลาภิเษก ได้พิสูจน์ความเป็นเลิศด้วยนวัตกรรม เอ็น พี ดับเบิลยู อาร์ Model ที่ช่วยยกระดับการบริหารจัดการการศึกษา จนได้รับรางวัลและเป็นที่ยอมรับ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยระบบกลไกการประกันคุณภาพอย่างยั่งยืน